หลังจากวันสิ้นสุดตลาดซื้อขายที่วุ่นวายในเซเรียอา วิคเตอร์ โอซิมเฮนตัดสินใจอยู่ต่อกับนาโปลี หลังจากการเจรจาทั้งกับอัลอาลีและเชลซีนั้นต่างล้มเหลวทั้งคู่ แต่ตามคาดการณ์ณตอนนี้นะครับสถานะของเขาไม่ได้เป็นที่ต้องการของใครเลยที่นาโปลีทั้งอันโตนิโอ คอนเต้และเหล่าผู้บริหารของนาโปลีที่ระหองระแหงกันมาพักใหญ่แล้ว โอซิมเฮนผลักดันตัวเองเพื่อย้ายทีมมาตลอดแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ โดยข้อมูลจากฟุตบอลอิตาเลียอธิบายถึงเหตุผลและจุดเริ่มที่ดาวยิงไนจีเรียคิดอยากออกจากเนเปิลจะมีเรื่องราวอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ เรื่องราวการย้ายทีมเกิดขึ้นอย่างไร เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ของนาโปลีที่คว้าสกูเดโตในซีซั่นนั้นมันคือการคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปีและโอซิมเฮนนั้นจบฤดูกาลในฐานะผู้ทำประตูสูงสุดของลีกอย่างสวยงามหลังจากฤดูกาลที่ชื่นมื่นมาผลักดันให้นาโปลีไม่ต้องการขายผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาทันทีหลังจากคว้าแชมป์และต้องการขยายสัญญาของเขาออกไปแทนซึ่งสัญญาเดิมจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้าและในที่สุดนะครับสัญญาของโอซิมเฮนก็ถูกขยายออกไปในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะทำให้เขานั้นอยู่ยงไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมเพิ่มค่าจ้างสูงสุดประมาณ สิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขการปล่อยตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรรวมอยู่ในสัญญาด้วย เมื่อเข้าสู่ช่วงเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ดาวยิงไนจีเรียรายนี้ต้องหยุดพักเนื่องจากอาการบาดเจ็บและต้องมาประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลที่แล้วและยังได้โอกาสลงเล่นน้อยไปอีกนะครับเมื่อโอซิมเฮนนั้นต้องมีคิวพาทีมชาติไนจีเรียไปเล่นแอฟคอนแต่เขาก็ยังคงยิงได้ สิบห้า ประตูจากการลงเล่นในเซเรีย อา ยี่สิบห้า นัด นาโปลีพร้อมที่จะขาย เมื่อจบฤดูกาลที่แล้วอันโตนิโอ คอนเต้ก็ได้รับการแต่งตั้งในเดือนมิถุนายนทันทีนะครับและในไม่ช้าก็มีการยืนยันชัดเจนว่านาโปลีจะนำเอาโรเมลู ลูกากูมาให้กับโค้ชใหม่ของพวกเขาที่รู้มือรู้ใจกันเป็นอย่างดีสมัยที่ประสานงานด้วยกันที่อินเตอร์และมันก็มีทฤษฎีที่ว่านาโปลีเองก็เล็งจะทำเงินกับการขายโอซิมเฮนในตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ เพราะเสือสองตัวนั้นอยู่คงอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ขณะที่กำลังมองหาการย้ายออกจากสโมสรนะครับโอซิมเฮนก็ได้ฝึกซ้อมแบบแยกในช่วงซัมเมอร์และไม่ได้ลงเล่นในเกมปรีซีซั่นกระชับมิตรก่อนเปิดฤดูกาลของทีมเลยแม้แต่เกมเดียวมีรายงานหลายฉบับระบุว่าเขาต้องการย้ายไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อแทนที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ที่กำลังจะย้ายไปเรอัลมาดริดในตอนนั้นแต่ก็ไม่เคยมีการติดต่ออย่างเป็นทางการจากทัพปารีเซียงเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อตลาดซัมเมอร์ค่อยๆดำเนินไปโอกาสที่ทีมใดจะจ่ายเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรตามค่าฉีกสัญญาของนักเตะให้นาโปลีนั้นก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยราคาเท่านี้แล้วโอซิมเฮนเองมีแนวโน้มที่จะรับค่าจ้างสูงลิ่วจึงมีเพียงแค่ไม่กี่สโมสรเท่านั้นนะครับที่อาจจะเซ็นสัญญากับเขาได้ซึ่งถ้าไม่ใช่ยอดทีมจากปารีสก็คงต้องเป็นทีมจากซาอุดิอาระเบียนั่นแหละครับ ดีลล่มกับอัลอาลีและเชลซี เมื่อใกล้ถึงวันปิดตลาดก็ชัดเจนว่าทางเลือกของโอซิมเฮนนั้นที่มีความเป็นไปได้มีเพียงแค่สองทางเท่านั้นนะครับคือเชลซีของเอนโซ มาเรสกาหรืออัลอาลีทีมดังจากซาอุดิอาระเบียโปรลีกซึ่งทั้งสองสโมสรก็ต่างกำลังเร่งรัดให้บรรลุข้อตกลงนี้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงสุดท้ายของตลาดซื้อขายนาโปลีพร้อมที่รับข้อเสนอของโอซิมเฮนที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรโดยมีรายงานว่าอัลอาลีเสนอเงินให้ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของเขาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมามีรายงานว่าโอซิมเฮนได้รับข้อเสนอสัญญา สี่ ปีมูลค่ามหาศาลจากอัลอาลีรวมเป็นเงิน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร รายงานระบุว่าโอซิมเฮนตอบตกลงตามเงื่อนไขนั้นนะครับซึ่งหมายความว่าทั้งสองสโมสรจะต้องเจรจาเรื่องค่าตัวกันนั่นคือจุดที่ทุกอย่างกลายเป็นปัญหาสำหรับนาโปลีและโอซิมเฮนนะครับข้อตกลงดังกล่าวล้มเหลวในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเมื่อตามรายงานระบุว่านาโปลีพยายามขอราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยจากอัลอาลีจนที่สุดทีมดังจากตะวันออกกลางก็ตัดสินใจถอนตัวจากข้อตกลงดังกล่าวเรื่องนี้ทำให้โอซิมเฮนและตัวแทนของเขานั้นโกรธแค้นสโมสรนาโปลีอย่างมากนะครับขณะที่รายงานบางฉบับในอิตาลีระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นกับนายจ้างของเขานั้นพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงส่วนอัลอาลีก็หันไปเซ็นสัญญากับไอแวน โทนี่กองหน้าทีมชาติอังกฤษด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายขณะเดียวกันนะครับเชลซีได้ตกลงค่าตัวกับนาโปลีแล้วแต่ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับโอซิมเฮนได้โดยรายงานระบุว่าโอซิมเฮนได้รับค่าจ้าง สี่ ล้านยูโรต่อฤดูกาลจากเชลซีและโบนัสอีก สี่ ล้านยูโรต่อปีซึ่งน้อยกว่าค่าจ้าง สิบ ล้านยูโรต่อฤดูกาลตามสัญญากับนาโปลีอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากไม่มีข้อตกลงใดๆกับเชลซีหรืออัลอาลีนะครับโอซิมเฮนจึงต้องอยู่กับนาโปลีต่อไปในขณะนี้ซึ่งได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนว่าดาวยิงไนจีเรียนั้นจะไม่อยู่ในตัวเลือกของคอนเต้ในฤดูกาลนี้ร่วมกับมาริโอรุยที่ยังหาทีมย้ายไม่ได้ หนทางที่จะได้เล่นในซีซั่นนี้ หากโอซิมเฮนนะครับหวังจะได้ลงสนามหนทางที่เหลืออยู่คือต้องย้ายไปยังลีกที่ยังไม่มีการปิดตลาดซื้อขายซึ่งเวลานี้ลีกที่มีความเป็นไปได้ได้แก่ซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับและซาอุดิโปรลีกเท่านั้นแต่การย้ายแน่นอนนะครับคงไม่ใช่การปล่อยยืมเพราะจากสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนนาโปลีจะต้องการเงินจากการขายออกไปอย่างถาวรมากกว่าฉะนั้นการย้ายไปลีกตุรกีคงจะยากนะครับเพราะการทุ่มเงินในระดับเฉียด แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านนั้นไม่ใช่วิสัยของทีมจากแดนไก่งวงแต่กาซาอุอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นทีมไหนที่เข้ามาเจรจาแต่ถ้าเป็นอัลอาลีคงยากแล้วนะครับเพราะนอกจากจะดีลขาดสะบั้นไปแล้วฝั่งนั้นยังได้ไอแวนโทนี่เข้าไปแล้วด้วยสิ่งที่แย่ที่สุดหากโอซิมเฮนต้องรอให้ตลาดหน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า เริ่มขึ้นก็คือเขาจะไม่ได้สัมผัสบอลเกมอาชีพอย่างแน่นอนและเมื่อถึงเวลานั้นนะครับไม่รู้ว่าฝีเท้าของเขานั้นจะตกลงไปแค่ไหนมันกลายเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงๆของดาวยิงไนจีเรียคนนี้ที่ย้อนกลับไป หนึ่งถึงสอง ตลาดก่อนเขายังเป็น number one เรื่องความเนื้อหอมอยู่เลยและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax